ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับเราในการนมัสการในการฟังพระคำและในการอธิษฐานใน เย็นวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรามอบเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
สวัสดีนะคะ สวัสดี พี่น้องทุกท่านนะคะ ได้ยินเสียงนะคะ
ได้ยินครับ
วันนี้ นมัสการพระเจ้าด้วยกันอีก
สวัสดีคุณแม่
แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้วนะคะเรานมัสการพระเจ้าด้วยเพลงนี้ค่ะ จงแสวงหาแผ่นดิน ของพระเจ้า และ ความชอบธรรมของพระองค์ แล้วพระองค์จะ ทรงเพิ่มเติมสิ่งต่างปวงให้ ฮาเล ลู ฮาเลลู จงแสวงหาแผ่นดิน ของพระเจ้า และความชอบธรรม ของพระองค์ แล้วพระองค์จะ ทรงเพิ่มเติมสิ่งต่างปวงให้ ฮา เล ลูฮาเลลู จงแสวงหาแผ่นดิน ของพระเจ้า และ ความชอบธรรมของพระองค์ แล้วพระองค์จะ ทรงเพิ่มเติมสิ่งต่างปวงให้ ฮา เล ลู ฮาเล ลู ยา ฮาเล ลู ยา ฮา เลลู ยา ฮา เล ลู ยา ฮาเล ลู ยา จิตวิญญาณก็กระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหาย หาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ จิตวิญญาณเรากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหา น้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
อาเมนสรรเสริญ
ครับก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็เป็นคำพยานด้วยเสียงเพลงนะครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ข้าปฏิบัติพระผู้ช่วยด้วยทรงพระชนเป็นอยู่ข้ารู้ว่าพระองค์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่เรื่อยไป ข้าเห็นพระคุณพระเยซูได้ยินเสียงหนุนน้ำใจเมื่อข้ามีความทุกข์ครั้งใด พระองค์อยู่ใกล้ ผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้าทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแคบชีวิตทรงเป็นทรงพีประทานชีวิตนิรันดร์ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไร ข้ารู้เพราะอยู่ในใจ และไปในโลกล้อมรอบข้าพระองค์ทรงคุ้มครองอยู่ แม้ข้าจะเหนื่อยแสนเมื่อยล้าแต่ข้าไม่ยอมท้อถอยข้ารู้พระองค์ทรงนำหน้าตามทางชีวาน้อยใหญ่พระเยซูจะเสด็จมา ในวันสุดท้ายผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้าทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแคบชีวิตทรงเป็นทรงพีประทานชีวิตนิรันดร์ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไรข้ารู้เพราะอยู่ในใจ ชื่นใจยินดีโอคริสเตียนจงเพียรร้องเพลงสรรเสริญสรรเสริญว่าฮาเลลูยาแด่พระเยซูผู้ไทย ทรงเป็นความหวังของผู้หาเมตตาแก่คนทั่วไปไม่มีใครเหมือนพระเยซู พระผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้าทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทำแคบชีวิตทรงเป็นทรงพีประทานชีวิตนิรันดร์ ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไรข้ารู้เพราะอยู่ในใจ ครับ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเสียงเพลงที่หนุนใจเนาะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ส่วนใหญ่จะร้องปีละครั้งเนาะวัน อีสเตอร์เออเป็นขึ้นแล้วคู่กันนะ แต่ขอบคุณพระเจ้าแล้วที่ลิกเอามาร้องจริงๆเราสามารถร้องได้บ่อยๆไม่ต้องรอในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเป็น โคมส่องเท้าชีวิตของข้าพระองค์ทรงเจ้าค่ะเพื่อข้าพระองค์นั้นจะเดินอย่างไม่พลาดพระองค์เจ้าค่ะลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระองค์นั้นจะสร้างชีวิตเราให้เติบโตในค่ำคืนวันนี้พระองค์เจ้าค่ะลูกขอบคุณพระเจ้าและขอมอบเวลานี้ให้กับพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะที่อ้นมีโอกาสได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าในการแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะคะหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือได้เวลาเติบโตนะคะ
พระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อเจ็ด จงหยั่งรากและก่อสร้างขึ้นในพระองค์และมั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้วและจบบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ
ความเชื่อกับการเติบโตเนี่ยจะเดินคู่กันนะคะจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เลยพี่น้องคงไม่มีใครที่แบบว่าต้องการการอัศจรรย์ตลอดชีวิตใช่ไหมคะแน่นอนเราต้องการการอัศจรรย์แต่มันต้องควบคู่ไปกับชีวิตที่เราเติบโตด้วยเอเมนไหมคะพี่น้องนะคะพระคัมภีร์หลายตอนนะคะที่ยกตัวอย่างชีวิตคริสเตียนที่เติบโตเปรียบเหมือนอะไรคะ ต้นไม้ใช่ไหมคะในพระธรรมตอนนี้บอกว่าหยั่งรากลึกหยั่งรากนะคะ ต้นไม้ก็เป็นเหตุที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะและอะไรบ้างคะพี่น้องที่ทำให้ต้นไม้เติบโตนะคะปัจจัยก็คือมีดินมีน้ำมีปุ๋ยถูกไหมคะที่จะหล่อเลี้ยงทำให้ต้นไม้เติบโตนะคะชีวิตคริสเตียนก็เหมือนกันนะคะที่ต้องการการเติบโตจากพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนก็ต้องการปุ๋ยในฝ่ายวิญญาณใช่ไหมคะพี่น้อง ปุ๋ยในฝ่ายวิญญาณนั่นก็ได้แก่พระวจนะของพระองค์นะคะที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตของเรานะคะ พี่น้องในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้พี่น้องคิดว่าเป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตของคริสเตียนไหมคะ แต่พี่น้องรู้ไหมคะพระเจ้ามีวิธีทำให้คนของพระองค์เติบโตได้ในทุกๆช่องทางนะคะเกินความคาดหมายเกินความเข้าใจของเราบางทีเราคิดแทนพระเจ้าอะว่า สถานการณ์แบบนี้เราจะโตได้ยังไง ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ชีวิตของเราให้เราดูดซับสิ่งที่ดีนะคะถ้ารากฐานชีวิตของเราเราดูดสิ่งที่ดีก็คือถ้อยคำของพระเจ้าชีวิตเราก็จะเติบโตต้นไม้ของเราชีวิตของเราจะเติบโตไปด้วยสารอาหารนะคะครบถ้วนนะคะชีวิตเราก็จะ นำไปสู่ความไพบูลย์ได้แต่ถ้ารากในชีวิตคริสเตียนเราอะเราซึมซับอะไรอะพี่น้องมันก็จะเกิดผลอย่างนั้นอะเราดูดเอาสารพิษเสพข่าวที่เป็นพิษนะคะสิ่งอะไรก็ตามที่เป็นแง่ลบอะค่ะมันก็จะทำให้จิตวิญญาณเราเหี่ยวแห้งไปไม่เติบทุกอย่างไม่เติบโตหมดนะคะโดนกัดกินหมดโดนทำลายนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าปรารถนาชีวิตเรานั้นอย่างรากลึกนะคะคำว่าอย่างรากลึกนะคะในข้อคัมภีร์นะคะก็ พระเยซูก็เปรียบคำอุปมาไว้นะคะขอคุณแดงเปิดนะคะมัทธิวบทสิบสามข้อห้าถึงข้อหกนะคะ
บ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน มีเนื้อดินแต่น้อย จึงงอกขึ้นโดยเร็ว และเพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อแดดจัดแดดก็แผดเผา เพราะรากไม่มีจึงเหี่ยวไป
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ชีวิตเรานั้นอย่างรากลึกนะคะให้เราปรารถนานะคะที่จะ เข้ามาแสวงหาพระเจ้าความเชื่อความเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นภายในค่ำคืนนะคะพี่น้อง อย่าเร่งตัวเองในการเติบโตนะคะพี่น้องเมื่อถึงเวลานะคะพระเจ้าจะให้เราเติบโตโดยธรรมชาติและผลนั้นก็คงอยู่นะคะถ้าเราเร่งเหมือนเราใส่ปุ๋ยเร่งต้นไม้พี่น้องถ้าใส่มากไปดีไหมคะต้นไม้ตายนะคะรับไม่ไหวมากเพราะฉะนั้น ความจำเป็นนอกจากปุ๋ยแล้วก็จะมีน้ำใช่ไหมคะที่ เราต้องปรารถนานะคะเหมือนกับเพลงนมัสการที่ติ้งนำนะคะจิตวิญญาณ ข้ากระหายหาพระองค์เหมือน กวางที่เกษตรสนหาลำธารที่มีน้ำนะคะในสดุดีบทที่สี่สิบสองข้อหนึ่งที่เรารู้จักกันดีนะคะเราชอบมักยกตัวอย่างตรงนี้แหละเวลาหิวกระหายพระเจ้าต้องการพระเจ้าใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นให้เราใช้พระคำพระเจ้าอ่ะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเรานะคะและการวิญญาณแห่งการหิวกระหายที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเติบโตขึ้นนะคะ ในมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่ก็บอกว่ามนุษย์จะบำรุงอาหาร ดำรงชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวหาไม่ได้แต่ดำรงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์พระเจ้าใช่ไหมคะ ร่างกายของเราต้องการอาหารนะคะจิตวิญญาณก็ต้องการพระคำที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณนะคะเวลาเราทานข้าวอ่ะพี่น้องมีอาหารกี่อย่างคะพี่น้อง <laughs> มากกว่าหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะบางทีอาหารจานเดียวยังต้องมีไข่ดาวเลยถูกไหมพี่น้องกะเพราไก่อย่างเงี้ยจานเดียวใช่ไหมมันก็ต้องราดมีไข่ดาวก็เป็นสองอย่างแล้วนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น ชีวิตคริสเตียนนะคะในค่ำคืนวันนี้นะคะ เราปรารถนาที่จะสร้างชีวิตไปด้วยกันนะคะและเราก็จะเติบโตเมื่อชีวิตเราเติบโตปุ๊บนะคะคริสตจักรโตแน่นอนค่ะพี่น้อง ชีวิตคริสเตียนเป็น one man show เป็นฮีโร่ได้ไหมคะทำคนเดียวลุยคนเดียว รับใช้คนเดียวโตคนเดียวได้ไหมคะ เราต้องทำงานเป็นทีมถูกไหมคะอาจารย์สมศิษยาภิบาลของเราอะ ถ้าปราศจากทีมนะคะถ้าทำงานคนเดียวเป็นไงคะเหนื่อยไหม เหนื่อยนะฉันเหนื่อยแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีทีมนะคะศิษยาภิบาลทีมมัคคนายกทีมต่างๆเลยแต่ละแผนกแต่ละหน้าที่ทำงานต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นในเขตศูนย์สี่ของเรานะคะมีหัวหน้าเขตนะคะเป็นเขตเป็นหัวอยู่แล้วเราทุกคนเป็นอวัยวะนะคะที่จะรับใช้ร่วมกันภาพรวมกันทั้งหมดเลยพี่น้อง เรานึกนะถ้าคุณครูทำทุกอย่างเองหมดเลยพี่น้องครูเหนื่อยไหมคะ ครูเหนื่อยทั้งสอนทั้งเยี่ยมใครมีปัญหาครูก็ไปทุกที่นะคะอันนี้ครูเหนื่อยนะคะถ้าเราสามารถแบ่งเบาภาระผู้นำผู้รับใช้ได้ไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามพี่น้องเราสามารถช่วยกันได้นะคะตามสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำนะคะขอบคุณพระเจ้าพี่น้องมานั่งอยู่ตรงนี้ก็มีส่วนร่วมนะคะในการที่เราร่วมเข้ามาสามัคคีธรรมและต้องการสร้างจิตวิญญาณของเราให้เติบโตนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะที่คริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความรักเนาะรับใช้ด้วยความรักทุกอย่างด้วยความรักที่แบบว่าไม่ไม่ได้เร่งแบบให้ลูกแกะโตเร็วเกินไปอ่ะ รับใช้ตามส่วนที่ตัวเองมีของประทานนะคะในอาณาจักรของพระเจ้าอ่ะเราทุกคนไม่ได้เติบโตเท่ากันหรอกค่ะพี่น้องเราไม่ได้ว่าจะเป็นผู้นำเข้มแข็งอยู่แถวหน้าตลอดนะคะวันนี้เราโบกธงนำข้างหน้าแต่วันหนึ่งเราอาจจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลแบบรักษาในฝ่ายจิตวิญญาณก็ได้ช่วงห่อเหี่ยวเราอ่ะถ้าเราไปพักฟื้น พอเราแข็งแรงเราก็ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าใหม่ใช่ไหมคะพี่น้องคงไม่มีใครอยู่โรงพยาบาลตลอดถูกไหมผู้ป่วยที่เป็นโควิดเขาหายมาเขาก็กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ชีวิตต้องดำเนินต่อไปใช่ไหมคะพี่น้องวันนี้เราอยู่แถวหน้าวันหนึ่งเราอาจจะเป็นผู้ตามก็ได้นะคะแล้ววันหนึ่ง คนนี้เราอาจจะอยู่แถวหลังเป็นลูกแกะที่เพิ่งเติบโตเนี่ยแล้วเราตามผู้เลี้ยงวันหนึ่งพระเจ้าอาจจะเรียกเรามาอยู่แถวหน้าเพื่อโบกธงนำก็ได้นะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตเราโลกเปลี่ยนไปไกลแล้วนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้อง ถ้าเราอยู่กับที่เท่ากับเราถอยหลังนะคะเราไม่ต้องเดินไปข้างหน้าเท่ามากมายหรอกแค่เราไม่อยู่กับที่นะคะพี่น้องเราก็ไม่ถอยหลังแล้วนะคะเราจิตวิญญาณเราก็จะเติบโตขึ้นนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะเมื่อชีวิตของเรา เสริมสร้างเนี่ยเราเข้ามาในกลุ่มเซลล์ออนไลน์ในวันอังคารวัน พุธวันพฤหัสใช่ไหมคะใครเข้าสามวันนี้ก็พักผ่อนเต็มๆเลยนะคะพี่น้องแต่ส่วนพี่น้องที่ติดธุระก็เข้าใจได้นะคะใครยืนหยัดอยู่ได้นะคะเราจะเป็นต้นไม้ที่ เกิดผลนะคะและนกกาก็จะมาทำรังชีวิตเราจะเป็นที่พึ่งพิงให้กับผู้อื่นได้นะคะ